ความดีจะไม่มีวันฆ่าตัวเรา ความจริงจะไม่มีวันฆ่าปัญปัญ เพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งความจริงก็จะเปิดเผยและทุกคนก็จะเห็น
ใช่หนูอยาก หนูอยากจะพูดทุก ให้ทุกคนรู้
เลยว่าอะเอาจริงๆนะหนูอยู่มานานกว่า บางคนในวงซะด้วยซ้ำหนูอยู่เกือบมาห้าปีอะเกือบห้าปีผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านโดนโจมตีโดน เอฟ ซี ด่าโดน เอฟ ซี ชมโดน เอฟ ซี รักโดน เอฟ ซี เกลียด ทุกอย่างมามันถาโถมเข้ามาผ่านเข้ามาหลายหลายอย่างจนมันรู้สึกว่ามันมันมันโอเคแหละมันชินชาละเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติที่ทุกคนจะรักทุกคนจะเกลียด แล้วก็อาจจะแบบทำให้คนในวงเข้าใจผิดหรืออาจจะแบบเฮ็ดให้หัวหน้าแบบบ่บ่เอ็นดูอะไรแบบเนี้ยด้วยความด้วยบุคลิกปัญปัญเป็นคนที่แบบโป้งๆตรงๆ แล้วก็เป็นคนแสดงพฤติกรรมแบบหวานบ่เป็นแบบเอาใจแสดงพฤติกรรมเอาใจนั่นนี่บ่เป็นเพราะเราด้วยความว่าเราอยู่ในสังคมที่แบบต้องต่อสู้ต้องเดินทางคนเดียวต้องไฟท์คนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยตรงนี้ก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็ให้เราเราได้ฝึกแล้วก็วิธีการเข้าหาผู้ใหญ่ได้มากขึ้น ก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาจะว่ายังไงแต่ว่าอย่างน้อยความดีของเขาในการทำงานในคุณภาพของงานก็อาจจะทำให้พวกเขาเมตตาแล้วก็เอ็นดูปัญปัญมากขึ้นแล้วก็ เอฟ ซี ที่เคยแบบไม่ชอบไม่ไม่ชอบคนนี้เลยอะเว้าแข็งไปเว้าบ่ม่วนจั่งซั้นจั่งซี้เนาะบ่สนับสนุนเอ่อคนรักผู้ที่เพิ่นรักจั่งซี้ที่จริงแล้วปัญปัญสนับสนุนทุกคนแต่แค่ด้วยความว่าเขาอยากให้เราเข้าถึงแล้วก็รักคนที่เขารักไงความต้องการของคนมันมีมากมากกว่ามากกว่าคนปกติอยู่แล้วถ้าคนมันรักผู้ใดก็อยากให้ผู้นั้นเข้าหาผู้นี้ผู้นี้ถูกเปล่าเออแต่ว่าปัญปัญก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่าดึงความเป็นอ่านางเอกที่แบบคุณภาพไว้แล้วก็ทำงานบนเวทีให้เต็มที่ส่วนเรื่องข้างล่างใครจะด่าจะว่าขอให้ทุกคนใช้เวลาในการมองปัญปัญก็สิเฮ็ดดีต่อไปแม้ทุกคนบางคนอาจจะไม่เห็นแต่หนูเชื่อว่าผู้ใหญ่สนับสนุนเขาต้องเห็นผู้ใหญ่ในวงต้องเห็นครูบาอาจารย์เพื่อนร่วมงานก็จะเห็นนะคะส่วนเรื่องข่าวที่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเกิดจากเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจผิดหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่เสียผลประโยชน์ขัดผลประโยชน์กันแต่ว่าปัญปัญก็ยังเชื่อว่าความดีจะไม่มีวันฆ่าตัวเรา ความจริงจะไม่มีวันฆ่าปัญปัญ เพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งความจริงก็จะเปิดเผย และทุกคนก็จะเห็นว่าสิ่งที่คนเข้าใจมันจะเป็นการเข้าใจผิด และปัญปัญจะไม่ออกมาพูดว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดี เพราะว่าทุกอย่างมันคือความจริงที่จะค่อยๆกระจ่างให้ทุกคนได้เห็นเอง ปัญปัญจะไม่ออกตัวว่าปัญปัญไม่ผิดนะคะ เพราะว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดกันทุกคน แล้วก็จะไม่ดึงข้อผิดพลาดของใครมาพูด เพราะว่าเราได้รับรู้แล้วว่าเออข้อไหนเราผิดเราก็จะปรับปรุงแค่นั้นเลย เพราะว่าทุกคนน่ะแต่ละวันแต่ละวันน่ะมันต้องเจอเรื่องมากมาย มันบ่มีเวลาที่ต้องมาคิดเรื่องเก่าที่มันแบบทำให้หนักสมองหรือว่าเครียด ทุกคนต้องพัฒนาในแต่ละขั้นละขั้นให้ชีวิตพัฒนายิ่งขึ้นบ่แม่นมานั่งจมปลักกับสิ่งเดิมๆ แล้วก็ปัญปัญก็ขอขอโทษในสิ่งที่ปัญปัญผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการเว้าพฤติกรรมที่แบบแข็งกระด้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปัญปัญก็พยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จนมาฮอดสี่ปีนี้จนผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเปิดใจยอมรับนะคะ อยากให้อยู่ในใจผมครับ ไม่เอาแล้วหญิงคนแรกใช่พี่นันเจ้าขอบคุณมากกำลังใจเหมือนเดิมนะ คนเก่งของสาวมาตรฐานคนนี้ขอบคุณมากๆป๊าดพี่ชายคนนี้เราจะบอกว่านี่ค่ะ ชื่อเอ่อคนนำทางเนี่ยตนนำทางเนี่ยคือเพิ่นเป็น เอฟ ซี ตั้งแต่ปันเขามาใหม่ๆเลยหนูจำได้รูปภาพนี้ก็ยังเหมือนเดิม คนแรกที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งเฟซทั้งไลฟ์ทั้งอะไรต่างๆแล้วค่ะแล้วก็ทีมบั่นม่วงเฮาพี่บอยกำลังใจเสมอขอบคุณมากค่ะคูลีวีรศรีสเกตสวัสดีค่ะปากกับใจตรงกันคือจริงใจไม่ไกลกาค่ะ น่ารักมากขอบคุณมากๆแต่ปันปันสิปรับความหวานใส่มันดีแล้วแหละที่เป็นคนพูดตรงแต่การตรงบางทีมันอาจทำร้ายจิตใจบางคนที่เพิ่นอาจจะเคยอยู่กับความแบบหวานอะไรแบบนี้เดี๋ยวปันปันจะปรับความหวานใส่ให้มันกลมกล่อมให้มันลงตัวในการพูดหรือว่าการกระทำนะคะสำหรับท่านใดที่แบบว่าขัดใจในการแบบว่าตรงไปตรงมาแล้วหน้าฉันหมั่นไส้ความมั่นของเธอจังเลยปันปันเนี่ยปันปันขอโทษด้วยความว่าปันปันเป็นนิสัยผู้ชายโบกโบกไปหน่อยแบบไม่ค่อยมีความเป็นผู้หญิงเนี่ยหนูใส่กระโปรงได้หนูถือว่าหนูหนูภาคภูมิใจแล้วนะขนาดยายหนูก็ยังดีใจเลยว่าหนูใส่กระโปรงได้อืม <laughs> ยิ่งพูดยิ่งสวยโอ๊ยก็ปวดตาแท้ทุกคนอย่าคอยขมชาแนลคนดีสีโกสุมพี่สวัสดิ์ขอบคุณมากๆขอบคุณรางวัลนี้ค่ะก็ยังคงแบบว่าเป็นรางวัลที่ประทับใจพี่ธีรเดชสวัสดีค่ะพี่ชาทุกคนฝากกดแชร์ออกไปนะคะซอยใหญ่อินมากตอนนั้นซอยใหญ่อะไรอ่ะซอยใหญ่อินมากตอนนั้นไม่เข้าใจพี่ศรัทธาสวัสดีค่ะพี่ศรัทธาเนี่ยคือเป็นผู้ใหญ่ที่แบบคอยสอนหนูเพราะว่าแกอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วก็คอยสอนว่าคนทำอย่างนี้แต่ก็มีแบบที่หนูแบบแอบขัดใจบ้างเด็กหน่อยขี้ดื้อหัวแข็งอ่ะคนมีอีโก้เนาะปันปันอ่ะมีอีโก้เด้คือแบบมีแนวแนวฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้แต่ลืมลืมมองความเป็นจริงแล้วก็ลืมฟังคนอื่นฟังตัวเองในหัวมากเกินไปจนลืมฟังคนอื่นจนทำให้แบบลืมความคนเราเสียผาดทางสินะคะก็เลยทำให้แบบว่าผิดพลาดในหลายๆอย่างหลายๆด้านเหตุให้แบบพี่น้อยพี่ชายน้อยน้องสาวพี่สาวน้อยคุณแม่น้อยหลายอย่างช่วงนั้นแต่ตอนนี้คือเขาเริ่มกลับมาเปิดใจอีกครั้งในการที่แบบว่ารับฟังปันปันเออปันปันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆนะคะกำลังใจปันปันขอบคุณมากค่ะคู่จิ้นพระเอกโบไงใช่ค่ะ <laughs> นี่คือนางเอกที่เกิดจากวงสาวน้อยตัวจริงเสียงจริงชื่อไม่เคยอยู่วงไหนมาใช่คือแบบว่ามันรักไปแล้วแล้วทุกคนถามว่าปันปันจะไปไหนจะจะไปจริงเหรอไม่ได้ไปนะคะปันปันอยู่นี่ก็ปันปันก็เฮ็ดคลิปลงตลอดเหมือนเป็นแนวหน้าอยู่แล้ววะที่นี่มันคือบ้านรักฉันรักที่นี่ที่นี่ทำเอ่อบอสทำให้ฉันทำให้คนรู้จักฉันซอทำให้คนรักฉันซอให้คนรู้จักฉันนี่สิแหมปันปันก็พยายามลงคลิปเลี้ยวแล้วก็ TikTok พยายามลงไปในในตลอดว่าปันปันอยู่ที่นี่ไงแต่ว่าทุกคนแบบอาจจะไม่ได้ตอบได้เต็มปากเพราะว่าหลายๆอย่างเนาะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนหนูก็เลยเว้าเป็นในๆซื่อๆว่าไปวงสองได้นี่ <laughs> หนูยังไม่แน่ใจเลยนะคะว่าจะไปวงไหนปันปันยังไม่แน่ใจยังไม่แน่นอนเลยว่าจะไปวงไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าอืม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราตอบบ่ชัดเจน เอ่อ ก็เลยทำให้ทุกคนสงสัย แต่ว่าบางอย่างปันปันยังตอบไม่ได้ เพราะว่าเราต้องรอคำตอบจากผู้ใหญ่อิหยังซี้น่ะค่ะ คือพอรอคำตอบจากผู้ใหญ่เราก็ต้องแบบว่ารอก่อน รอก่อน เพราะว่าบางทีเพิ่นติดงานอิหยังจั่งซี้ หนูก็เลยรู้สึกว่า เออ จะไปเคี่ยวไปเข็ญเพิ่นอิหยังซี้นะ ปันปันเป็นคนที่แบบเกรงใจมาก อย่างบอส อย่างซออะไรเงี้ย จะเกรงใจเพิ่นบ่กล้าทักบ่กล้าหยังเพิ่น เพราะว่าหนึ่งเลยบอสอะ เพิ่นภารกิจเพิ่นหลาย บอสเป็นคนที่เก่งแล้วมีความสามารถ แล้วแกทำงานหลายอย่างหลายหน้าหลายด้าน เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าเป็นหยังปันปันไปแข่งมิสแกรนด์แล้ว เป็นหยังบอสคือบ่แชร์ ซ้อคือบ่แชร์อิหยังซี้ เพราะเรายังไม่แจ้งเขาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วก็เขาวุ่นกับงานเขาก็เลยไม่เห็น อันนี้ต้องเข้าใจเพิ่นนำเด้อค่ะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะที่แบบช่วยแชร์ขอบพระคุณมากๆ เพราะว่าคะแนนแชร์จะเป็นคะแนนให้ปันปัน ทุกคนอาจจะงงว่าทำยังไงเนาะในการแชร์ สวยขึ้นลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณคุณพ่อหรือคุณแม่ถนอม พ่อชื่นใจที่ไม่ไปไหน หนูอยู่นี่ค่ะ อ่ะรอลุ้นมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ แต่ว่าเซอร์ไพรส์ในรูปแบบไหนก็ไม่รู้ รักพี่ปันปันครับติดตามตลอดน่ารักมากขอบพระคุณมากๆอ่ะวันนี้สามร้อยยี่สิบสี่ท่านปันปันจะมาบอกนะคะ ทุกคนคะ ถ้าเขามาในเฟซปันปันพิมพ์ชื่อเฟซปันปันนะคะนี่ พิมพ์ว่าปันปันจริยา ปันปันจริยาเพชรบ้านแพงทุกคนค่ะ เห็นเห็นชื่อนี้หนูปะคะนี่ เห็นชื่อนี้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนั้นดีกว่านะ นี่ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปันปันจริยาพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ แล้วติ๊กตรงนี้นะคะ ติ๊กตรงนี้แล้วเลื่อนค่ะทุกคนเพื่อเป็นคะแนนให้ปันปันคะแนนโหวตสาวน้อย คะแนนโหวตที่จะได้เขา ถ้าใครได้คะแนนโหวตเยอะที่สุด ปันปันจะได้เข้ารอบเจ็ดคนโดยอัตโนมัตินะคะ ทุกคนเลื่อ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 น แล้วมาเจอภาพนี้ นี่ ภาพนี้ในหน้าเฟซหนูค่ะ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ แล้วกดนี่เลยค่ะ กดถูกใจเลยค่ะ กดถูกใจ กดแชร์หรือกดหัวใจหรือถูกใจก็ได้ หรือกดแค่นี้มันขึ้นสีฟ้าหรือสีแดงก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ หนูกดหัวใจเนาะ แล้วบัดนี้ คอมเมนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านแล้วเห็นไหม คอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์เลยค่ะ กำลังใจ นี่ค่ะ แล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เป็นหนึ่งคะแนนแล้วทุกคนนี่ เป็นหนึ่งคะแนนแล้วนะคะ แล้วก็ติ๊ก ติ๊กตรงนี้ ปิ๊บ เห็นมันลงมา กดแชร์ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ หรือสิพิมพ์ข้อความหยังก็ได้ สู้นะ ปันปัน สู้นะ ฉะนั้นนะคะ ฝาก เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนนะคะ กดแชร์ปันปันให้มีคนแชร์เยอะๆ คอมเมนต์เยอะๆ มันจะนับคะแนนให้ปันปัน ในวัน final ในวันรอบชิงปันปันสิได้เข้ารอบอัตโนมัติ ถ้าปันปันมีคะแนนโหวตที่เยอะที่สุด top ยี่สิบห้า น่าจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจอยู่ เดี๋ยวปันปันทำคลิปให้อีกรอบนึงก็ได้นะคะ หนูคิดว่าทุกคนหลายๆท่านอาจจะเบิ่งบ่ทันนะคะ รักปันปัน ขอบคุณที่รักกันนะคะ ฮักแพงคือกันค่ะ บ่รู้ว่าสิ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณด้วยคำใด หลาย ๆ ท่านที่แบบเข้ามาติดตาม เห็นปันหายไปก็ยังแบบ ปันปันหน้าแดงขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว มันน่าจะแบบช้ำขึ้นเรื่อย ๆ เดี๋ยวขออนุญาตชุบยาไปนำ เว้าไปนำแล้วกัน เอ๊ะ น้ำยาอยู่ไหนน้อนี่เนาะ ลืมเอาลงจากรถ เดี๋ยวไปเอาบนรถแป๊บนึง เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก ๆ นะคะ พุทธดองค่ะ พุทธปอดองคำสวัสดีค่ะ เนี่ยทุกคนเขาไปกดแชร์หน้าเฟซหนูได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเก็บคะแนนจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ถ้าหมดเขต มันจะหมดเขตวันที่ สิบเจ็ด ถ้าคะแนนน้อยที่สุด ปันปันก็จะไม่ได้เข้ารอบนะคะ ทุกคน ฝากในเด้อค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลย เอฟ ซี สาวน้อยเฮาโชว์พลังออกมาเลย โชว์พลังในการแชร์ พลังในการถูกใจออกมาเลยนะคะ ทุกคนให้เยอะที่สุด ดูสวยขึ้นเยอะ <laughs> ปันปันทำตามมา นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวปันปันไปเอายามาแป๊บนึง เดี๋ยวมาพูดเรื่องอีกเรื่องนึง เอ่อคุณแม่คำนางสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวปันปันสิพาเนี่ยเขาไป เขาไปที่โดมนะ เดี๋ยวจะพาเขาไปที่โดม